เอาพอกันเลยเนาะแม่ก็มีเนาะ
จ้าพี่น้องแม่ปามีได้จีมแล้ว
นี่อีกเนาะ
จ้า คัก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 
อีกเนาะ
จ้า จีมเนาะโอ้ย ดอกนี้งามจ้าพี่น้อง แวบเดียวอู้สอง ดำแห้งพี่น้อง ปาดพี่น้อง อู้ย
เอาเก็บเลย
อุ้ย งามแห้ง
อีกดอกหนึ่งงามๆครับ
ไปไว้บ่ได้ได้หาเห็ดก่อนี่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับนั่งซองเนาะ
อุ้ยพี่น้อง โฮมนี่สามดอกเลยเนาะ จ้าพี่น้องโฮมนี่สามดอกจ้า
นี่เนาะ
จ้าเก็บเลยเด้อพี่น้องบ้าน
นี่เนาะ
จ้า ตัวแดงแกงหวาน แม่ปามียางมาอีกทางบ่เห็นเด้อพี่น้อง
มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆครับ
จ้า
ดอกนี้ครับ
ใบตองสีดำดอกเห็ดสีแดงเด่นมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าเมื่อนี้ก็เดินทางเขาป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่า
มาแต่เช้าแน่นอนมื้อนี้
อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพอปะมีว่ามาแต่เสาจ้าพี่น้องวันนี้
<laughs> ครับก็เก็บมาแน่แล้วครับเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งตอนเราเก็บมาเนาะ
จ้า
เช้านี้ครับไปครับ
โอ้เดืองโอ้ นี่แมวกินตรงย้ายเลย โอ้ ดอกนี้งามจ้าพี่น้อง อืมดอกงามๆจ้า
แน่ขย้อนสิเห็นเนาะ
จ้า แวบเดียวอู้สอง
สองบ่
สองพี่น้องสอง เฟส พอดีงามๆเลยจ้ะ
ใบตองใบเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาพอกันเลยเนาะแม่ก็มีเนาะ
จ้าพี่น้องแม่ปามีได้จีมแล้ว เขามาในป่ายังเหมือดแน่เนาะ
ครับ
โอ้ยดอกนี้พ่อปามี ได้บ่ล่ะเอาขาปะเนาะ
นี่อีกเนาะ
จ้า
อย่าตัดที่จีมงัด
ทีมงัดโอ้มันเป็นผงเลยพ่อปามี โอ้ยดอกนี้บ่ได้เลย เปื่อย ดอกนี้เนาะ อืม นำหาจนถอเลยพี่น้อง เอ
อืม้
ยพี่น้องเอ้ยให้แม่ปลาหมีบเอ้ยเนี่ยเด้อจ้า คัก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  โอ้ย ขันใดใส่นี่เบิดเนาะพอปลาหมีเนาะป๊าดพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวแม่ปลาหมีให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ดีละจ้าพี่น้อง งามงามจ้าพี่อีกพ่อปลาหมี
อีกเนาะ
จ้า พี่พี่พี่มาทางพี่ สอง หามตัดขาบ่
ห้ามตัดขาแล้วเนาะ
จีเนาะโอ้ย หักไหมพ่อป้ามี เอ้ย แม่ป้ามีเดจีนมาเด้อจ้าพี่น้อง งามเฮงเนาะ แกงแสบๆเลยอุ้ย
ได้บ่ม่วน
จุ่มนี้เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ อู้แม่ปลาหมี่สันพี่น้องเอ้ยขนาด เห็นบหลายแหงเนาะพอปลาหมี่เนาะ
ครับ
กระเทียนเต็มโพดนี่แม่ปลาหมี่สิฟ้อนให้พี่น้องเบิ่งงามๆจ้ะ อ่าเดี๋ยวเห็ดปวกกำหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยแม่ปลาหมี่สัน
ดอกนี้งามๆเลยครับ
โอ้ยแต่อีกคนใหม่ งามอีดีพี่น้องดอกใหญ่พร้อมจ้า เอ้ย ของแท้แฮงเนาะ กอแดงจ้ะบ้านนี้ เสียไปแล้วครึ่งหนึ่ง บานเลยจ้าดอกนี้ โอ้ บานยังทองขาวอยู่จ้า เออเพิ่งขาละ อุ้ย ไว้เป็นเสือเนาะดอกนี้เนาะ
เอาไว้ดอกนี้เบิ่งดอกนั้น
ดอกนี้ได้อยู่นะ งามอยู่ ดำแห้งพี่เนาะ ขาลายเลือดจ้า ก่อแดงจ้า ปาดพี่น้อง ปาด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  ขออนุญาตปาดเด้อจ้า งามคักเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
อุ้ย เป็นตาอ่อนซ่อนแห่งพี่น้อง
ทอแขนนิดหน่อยเลยเนาะ
จ้า ตาอ่อนซ่อนแห่งจ้าพี่น้อง
เต็งเห็ดปวกเบิดแล้วเนาะ
โอ้ยปะติงดอก <laughs> ก่อแดงจ้าขางกันกับขาลายเลือดจ้า ก่อแดงจ้า
เกือบบ่ฮอดมือเนาะ
โอ้ย ได้แต่ดอกขาหอยกิน อู้ขายาวเนาะ เปิ่งขาเตี้ยจ้า แดงซี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งเด้อพอปะมีเด้อ โอ้ยดอกนี้ เสียไปแน่ อ่ะเดี๋ยวพอปะมีเก็บภาพจ้า อู้ย
เอาเก็บเลย บ่ได้เก็บเอาเก็บเห็ดเลย
เก็บเห็ดเลยเนาะ
ขาเตี่ยเนาะ
จ้า มื้อนี้พ่อปาหมีตาดีพี่น้อง แม่ปาหมีเห็นเห็ดปวกได้ละบัดนี้ แดงคือกันจ้าพี่น้อง แดงซ้ำจ้า แดงจ้าแดงน้อยจ้า อุ้ย งามเพียอ่ะเก็บภาพพ่อปาหมี เก็บเลยได้บาทนี่
อ้าว
ไว้อีกทีนี้
อีกแม่ปะมี
บอกไกลกันเลยพี่น้อง ยางลบมาเนาะ
บ่ทันโผล่เนาะ
โพแล้วใบตองโปกเพิ่น
บ่แล้วบ่ทันโผล่จากใบตองนั่นล่ะ
จ้า
อีกดอกหนึ่งงามๆครับ
เดี๋ยวพอปามีเก็บภาพจ้า
อ้าว เรียบร้อยบ่คือวังหันเนาะ
<laughs> อุ้ยขา
อีกดอกครับ
เนี่ยทางแม่ปามีนี่บ่เห็นเลยเด้อพี่น้อง
งามเลยครับ
เอาเก็บภาพ อีกดอกจ้าพี่น้อง
เอาหลังจากนี้ก็สิเก็บต่อเนาะ
จ้า
ไปอีกจากไม้สองไม้ครับลุ้นกันเบิ่งครับสิมีอีกบ่ครับ
ไปจ้า
ไปครับ ดอกหนึ่งครับ
ก่อแดงจ้า บานพี่น้องดอกนี้ แม่ปามีเห็นอีกอยู่เด้อพ่อปามี นี่ละดอกที่แม่ปามีเห็นจ้า บางหันพ่อปามีเห็นเด้อจ้ะ
แบบแบบเนาะ
จ้ะ ผมนี่ดอกที่สามแล้วจ้ะพี่น้อง ไปไว้บ่ได้ได้หาเห็ดก่อนี่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
เห็นแวบๆจ้ะพี่น้อง
นั่งซองเนาะ
มึงพี่ละพี่น้องใบตองใบเดียวจ้า ดอกที่สี่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
นางฟอเลยพี่น้อง ดอกแบบใหญ่จ้า
เอาเข้าไปเบิ่งครับ
มามามา เฮ้ยพี่น้องขาขาอยู่ไสขา บานงามเด้อจ้ะนั่น พี่อุ้ย พ่อปามีเพิ่นว่าเฮ็ดแดงแม่ปามีว่าเฮ็ดกอ นั่น กอหักดอกน้อย
นี่จะแม่นเห็ดกอ
นั่นก็แม่นเพิ่นดอกน้อยเป็นบางโฮมเด้พ่อปามีโฮมนี่สิดอกน้อย คันคือโฮมมาหันไว้เนาะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ขาสั่น พี่น้องเห็นบ่จ้าเห็นบ่ ดีดีดีแฮะ ผมนี่สามดอกเลยเนาะ
ครับ
จ้าพี่น้องโฮมนี่สามดอกจ้ะ พ่อเป็นจุ่มพี่น้องมามามา
นี่บ่
จ้า มากกว่าหนึ่งเขาเรียกจุ่มจ้า เฮ้ย สามดอกจ้า
นี่เนาะ
จ้าเก็บเลยเด้อพี่น้องบาน บานอยู่แต่ว่ากับบานแข็งอยู่จ้ากำลังบานจ้าพี่น้อง โอ้ย มามาเบื้องโพ้นข้างนี่บานนี่บางหันเก็บเบื้องโพ้นทั้งนั้นมาเบื้องโพ้นทั้งนี้ มามามา
พุ่นก็แม่นบ่พุ่น
พี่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  อ่ะมาแล้วพี่น้องมือนี้มาแล้ว
นี่เนาะ นี่เนาะ
จ้า
ดอกกำลังงามๆครับ
อืม
ตัวนี้ถือแบ่งเนาะตัวนี้เนาะ
จ้า พี่ดอกพี่แห้งงามพอปะมิ ทั้งพี่
โอ้งามอีหลีครับ
อืม ก่อแดงแกงหวาน เอาไว้บ่ได้เอาไว้บ่ได้
น้องลาหมูเนาะ บ่เหลือเลยครับ
แปนแห้ง
เอาให้ถือกินเลยนะ ดอกหนึ่งงามๆครับ
แม่ปามีย่างมาอีกทางบ่เห็นเด้อพี่น้องพอปามีแน่มา เอ้านี่เด้เพิ่นว่า
เอาคูเลยครับ
จ้า
คนละรุ่นกับหันเนาะ
จ้าคนละหุ่มพอปะมี
มือนี้มีแต่ดอกงามๆครับ
จ้า
ดอกนี้ครับ
ใบตองสีดำดอกเห็ดสีแดง
ตัด
เด่นมาก
ตัดกันเลยเนาะ
จ้าบาดพี่น้อง โผดโพกโมกแตงเนาะ
ได้ละทองเพิ่น
จ้า
ยังขาวอยู่เนาะ
จ้า อีกดอกจ้า
น้องลาเนาะ
จ้า
อายเลยเนาะ
โอ้แม่ปลาหมี่ขีนแค่คอยหนึ่ง เห็นเงื้องๆแม่ปลาหมี่งัดปั๊บ อีกดอกจ้า หัวแดงจ้ากลางโพนเลยพี่น้อง ของเขาหรือว่าเพิ่งไทยจ้า
นะเอาไว้ก็บ่ยังดอกเนาะ
จ้าแม่งกินเลย หอยเนาะกินเนาะ
ครับ
โอ้ยหลุดมือกินไปเลย
ผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ
ผลงานแม่ปามีจ้ะพี่น้องมือนี้แดงจอมกอมจ้าแดงอองตองเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
จ้าแม่ปามีก็ได้เฮ็ดปวกอยู่เด้อจ้าพี่น้องได้เฮ็ดปวกใหญ่เฮ็ดปวกขาวเนาะ
ครับเก็บ
เฮ็ดปวก
เห็ดปวกแล้วก็เห็ด กอยาวๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้าเฮ็ดปวกแม่ปามีก็ตื่นเต้นตื่นเต้นจ้าพี่น้องดอกใหญ่คักจ้าก็ได้ กำหนึ่งเนาะ
ครับผมเห็ดกอแดงก็มีแต่ดอกงามๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ามื้อนี้เขาห่มได้ก็เห็นเกือบผู้ห่มจ้าพี่น้อง บางห่มก็ได้ สิบดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ออกกันใหญ่ๆเนาะแม่ปามีก็บ่ได้แพนกล้องให้เบิ่งเด้อจ้าเพราะว่าก็เก็บเก็บเก็บจ้าผลงานโดยรวมจ้า
ครับผมถือว่าเป็นมือหมานอีกมือหนึงเนาะ
จ้า
ครับผม
เฮ็ดเปิงขาลายก็ได้อยู่เด้อจ้าพี่น้องเป็นน้ำพอปามีเขากล่องน้ำแม่ปามีละจ้าพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเห็นพ่อปามีจ้า คุณแม่เพิ่นว่าให้พ่อปามีเขากล่องน้ำแน่จ้า
ครับผมเข้ากล้องก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะ เว้าบ่เข้าจังหวะครับ แม่ปามีก็ได้เก็บเห็ดปวกสมใจอยากครับมื้อนี้
แต่ก็บ่หลายปานใดเนาะจ้าเนาะแต่ว่าได้เก็บไว้จ้าพี่น้องเพิ่งค้าลายแม่ปามีก็ได้เก็บอยู่จ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ